สิขอเว้าถึงอีกองค์กรหนึ่งก่อน ก็คือหมอลำขอข้าว เมื่อหลายปีก่อน เขาเจ้ามาขออนุญาตเรียนอยู่ในวัด เพราะว่าวัดนี่ตั้งอยู่กลางบ้านเด้ อาตมาก็ทัดทานเขาเจ้าแล้ว โยม ซุมื้อนี้เขาเจ้าบ่เบิ่งหมอลำ นำวัดนำวาแล้ว เจ้าเอามาตั้งมันก็บ่มีไผมาเบิ่งดอก เขาก็ยังบ่เชื่อ ก็ยังดันทุรังอยากลองเบิ่ง ผลปรากฏว่า เขาเจ้าหาขี่รถอ้อมบ้านกระจายเสียง เปิดเพลงฮอดสามทุ่ม ก็บ่มีแม่ออกแม่ตนมาเบิ่งจักราย ประมาณก่อนออกบิณฑบาตอาตมาก็เลยย่างไปหาเพิ่น แล้วก็ไขกุญแจครัวให้เพิ่น หมู่เจ้าเอาไปกระสอบหนึ่งเด้อ ถือว่าทางวัดทำบุญทำทาน ข้าเจ้าก็ไหว้ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก หลังจากนั้นอาตมาก็เลยไปบิณฑบาต กลับมาจากบิณฑบาตว่าสิไปล็อกครัว เข้าในครัวสี่ห้ากระสอบเกลี้ยงตับ ข้าเจ้าขนขึ้นรถเบิด แม่ออกแม่ตนที่มาวัดมาว่าก็ว่าสิแจ้งความ จักสิไปแจ้งจับไผแล้วเนาะข้าเจ้าไปแล้วแม่ ก็สร้างหัวเขาเถาะถือว่าทำบุญทำทาน นี่ล่ะก็คือตัวอย่างที่บ่ดีปลาตัวเดียวเนี่ยเน่าคับของ เฮ็ดให้อาชีพคือกัน ต้องมีจุดด่างพร้อย เจริญพร